สวัสดีครับท่านผู้ชม หากทีมชาติไทยมีนักเตะ ห้า คนนี้ สู้กับญี่ปุ่นได้สนุกแน่ ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาซาทาดะ อิชิ ประเดิมสนามเกมแรกด้วยการพาทีม บุกไปแพ้ญี่ปุ่นศูนย์ประตูต่อห้า โดยเกมดังกล่าวถึงแม้ไทยจะสู้กับญี่ปุ่น ทีมเบอร์หนึ่งของเอเชียไม่ได้เลย แต่มีนักเตะไทยคนหนึ่งที่สามารถรับมือเกมรุกของญี่ปุ่นได้อย่างอยู่หมัด รวมถึงยังเติมเกมรุกใส่ญี่ปุ่นอย่างไม่มีเกรง นั่นคือนิโคลัส มิเคลสัน ฟูลแบ็กลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ จากสโมสรโอบีโอเดนเซ่ในลีกเดนมาร์ก ซึ่งหลายคนต่างมองว่าหากมีนักเตะแบบมิเคลสันสักห้าคน คงสู้กับทีมระดับท็อปของเอเชียได้สนุกแน่ เรามาดูกันว่า ห้า นักเตะที่ไทยต้องมี หากเรียกเล่นให้กับทีมชาติไทย ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายคงไม่ไกลเกินฝัน ว่ามีใครกันบ้าง รายแรกเป็นนิโคลัส มิเคลสัน ฟูลแบ็กลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ จากสโมสรโอบีโอเดนเซ่ในลีกเดนมาร์ก ปัจจุบันเจ้าตัวเรียกเล่นให้กับทีมชาติไทยเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเป็นแกนหลักสำคัญของทีมชาติไทย ในฟุตบอลรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ รายที่สองเป็นเอริกคาร์น ฟูลแบ็กลูกครึ่งไทยสวีเดน จากสโมสร เอ จี เอช อาร์คูด ทีมในลีกสูงสุดของเดนมาร์ก ซึ่งทางมาดามแป้งได้ทาบทามให้มาเล่นให้กับทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเจ้าตัวอยู่ระหว่างการตัดสินใจ รายที่สามเป็นจูดซึมซับเบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษจากสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาลนี้เจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกสองไปแล้ว เก้า นัดทำได้เจ็ดประตูกับ สี่ แอสซิสต์ ส่วนฟุตบอลถ้วย อี เอฟ แอล Trophy จูบลงสนามไปแล้ว สาม นัดทำได้ สอง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ ซึ่งทางมาดามแป้งก็ได้ติดต่อมาเล่นให้กับทีมชาติไทย ซึ่งเจ้าตัวก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจ ซึ่งทางจูดเบล เจ้าตัวก็ได้อัดคลิปส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทยทำศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ รายที่สี่เป็นนาธานเจมส์ ปราการหลังลูกครึ่งไทยอังกฤษเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซน จากสโมสรบาชลีย์ทีมในลีกรองของอังกฤษ ฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวช่วยทีมบาร์ลีย์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยู สิบแปด ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ส่วนฤดูกาลนี้ถูกดันขึ้นชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และรายสุดท้ายเป็นไมคอน กาโดโซ แนวรุกบราซิลหัวใจไทย ซึ่งเจ้าตัวเป็นคนบราซิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ย้ายมาอยู่กับพ่อที่เมืองไทยตั้งแต่เยาว์วัย ซึ่งทางไมคอน กาโดโซ มีสไตล์การเล่นที่นักเตะไทยไม่เคยมีมาก่อน มีการโจมตีแบบแซมบ้าและลูกยิงที่เฉียบคม โดยเจ้าตัวลั่นต้องการเล่นให้กับทีมชาติไทย หากนักเตะทั้ง ห้า คนเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทย ไทยน่าจะสู้กับทีมระดับเอเชียได้สบาย และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไง